สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ มากินส้มตำด้วยกันนะคะ
เอามาทีละนั่นอยู่
เอาแบบไม่ต้องลุกเลย
ร้านเราเบิดนะ
น้ำหนักขึ้นนะคะ ไม่ต้องลุก
ใช่ค่ะ
น้ำหนักขึ้นแม่ดาบอก
<laughs> มากินส้มตำกับหนูนานะจ๊ะ
ยึดแล้วนะ
มาไหมครับ
อิ่มแล้วค่ะขอบคุณมากๆมาค่ะมากินส้มตำด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะ
It's raining. Yes, it's raining ค่ะ
ที่จังใดนะแต่รถพื้นกินน้ำย่ำใดกะ หิวอีก
คุณแล้วมายมผม
หิวน้ำน้ำลายไหลบ่ นี่นะคะน้องมาต่อยเนาะ จะนั่งกินส้มตำอยู่ที่หน้าช่างร้านช่างพงนี่นะคะ
เอากินอีก
ดูที่ส้มตำ อร่อยมากเลยนะคะนี่ฮอทดอกก็น่ากินน่ากิน
เอาน้ำจิ้มอีกก่อน
ใส่มองไงเนี่ยปีไปดัก
ได้กินไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่มีได้กินทุกตัวไหม
ได้กิน2 ตัว660
มา
ยัง
มาค่ะมากินส้มตำด้วยกัน
เมื่อก่อน
เมื่อแหละ
โอ้
เดี๋ยวนั้นนะได้ผูกับเนี่ยผู
มีเนี่ยโผล่จ้ะมีเธอเพื่อออกคำสั่ง ไปเบี้ย
น้องแพมก็อิ่มแล้วก็จะกลับแล้วเนาะ มาถ่ายตอนที่เขาอิ่มแล้วเนาะ
ทำไมแม่ไม่มาถ่ายตอนกำลังกิน
ก็นั่นแหละสิ
ตอนนี้ลงสีมันเต็มแล้ว
ก็เกรงใจกลัวว่าอยากเป็นส่วนตัวไง
ลงสีมันเต็มแล้วแม่
นักศิลัมมันอ่ะ
ไม่ได้ล
คือมีลำโพงข้างล่าง
ำอ๋อ
เปิดเพลง
เปิดเพลง นี่นะคะ ก็จะนั่งกินส้มตำกันแบบอร่อยอร่อยเนาะ แซ่บบ่น้องเกา
อร่อยครับ
นี่อร่อยนะคะ จนหมดแล้วเนาะถาดใหญ่ๆนึงนะ
อันนี้
นี่ครกที่สองครับ
อันนี้ครกที่สอง
เดี๋ยวแม่คำใสจะเปิดเพลงให้ฟังนะคะ
เพลงของ
หนูนากินกินเยอะๆกินเยอะ
แพ้กองหอยซื้อไปยืดตำบักหุ่ง
นั่นแหละวางแผนไปแล้วกับลุงอ่ะ
ยังไม่เตรียมมาแล้วนี่
วางแผนกับลุงไว้แล้วนะ
เปิดเต็มที่เหรอ
ลุงบอกเอาเลยแม่แม่ไม่ต้องสนใจใครใครกินไม่ทันก็เอาใบแดงไป แล้วถ้าใครมาบอกให้กินแม่ไม่ต้องไปสนใจเขาแม่เปิดรูดบ้านแม่
ๆส่วน FC กินด้วยหนูนา ส่วน FC กินด้วยส้มตำอร่อยอร่อย
ให้เจทานส้มตำด้วยกันนะคะ
นี่หนูนานะคะ กินส้มตำกับหนูนานะคะ อร่อยมากเลยนะคะ
นี่ก็ที่นี่
ส้มตำ
สงสัยวันนี้คงจะอิ่มแล้วก็คงจะไม่ต้องกินอะไรละ
ปลาดุกคงไว้กินพรุ่งนี้บ่
ไปให้พี่
ซีเมนต์เข้ามาในช่อง
ทำมาถึงวันนี้แล้ว มีการไปแล้ว
กินส้มตำกับหนูนาแล้วเนาะอร่อยมากๆเลย เอาน้องมาต่อยอิ่มแล้วบอกส้มตำเลย
มีดอก ขับมาขนาดไหนแล้วอ่ะ การ์ดเราเมื่อกี้ขึ้น3,000เลยเมียไปห้ามเลย
รถ FC ไหนมาเนาะ กินส้มตำแล้วก็ไปดูป้าคำใสนะคะ ป้าคำใสไหว้ให้ FC ไหนเนาะ
เจ้าแม่นางสองพี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าปู่ยศสุวรรณนาคา สาธุสาธุ ป้าคำใสมา เป็นสะพานให้ เขานางมา
จุฬาลักษณ์ จุฬาลักษณ์
นางจุฬาลักษณ์เหมประไพ บ้านเลขที่375ถนน ข้าวอะไรนี่ข้าวสุระ ซอย3โตในเมืองโอในเมือง โจ นครราชสีมาค่ะ ก็ขอพรให้ครอบครัวเขาจงมีความสุขความเจริญ เขาได้โชคได้ลาภแล้วเขาก็มาถวายก็คือของไหว้ก็ โอ้เขาไม่นับบอก <coughs> ถ้าจบแล้วก็เปิดเพลงให้เลย
สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่นะคะชาวบ้านมาเที่ยวไหมคะมาอยู่จ้า
แล้วก็ ลูกขอพรให้ นาง
สวยงามมากวิวก็สวยเหมาะมาก
สุนารักษ์
ความจริงสี
เหมประไพ
สาธุสาธุค่ะ
ขอให้เขาอยู่
หน้าบ้าน
ขอให้เขามีความสุขความเจริญนะคะก็มี พวงมาลัย
ไม่ได้ค่ะไม่มีใครเก็บนะคะแล้วก็ไม่เห็นใครเก็บเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่รู้เลยนะคะว่าใครเป็นคนเก็บ
ก็พายุฝนลมต่างก็อยู่
มันโค่น
บ้านใครบ้านมัน
แอปเปิ้ลนี่ก็คือ แอปเปิลนี่ก็คือ คนนับถือนะคะแอปเปิลนี่ก็อุดมสมบูรณ์
สาธุสาธุสาธุนะคะ เจ้าขากล้อง
มะเงาะนี่ก็ เงินงอกเงินเงยนะคะ คือมังกรนี่ก็มีอำนาจวาสนา
คนใส่แว่น ด็อกเตอร์เลยเหรอคะ
แล้วก็ส้มนี่ก็อุดมสมบูรณ์ กล้วยก็กล้วยกล้วยทำอะไรก็ง่ายๆ
เห็นไหมคะองค์ปู่ยิ้มป๋อเลยนะคะมีความสุขมากๆเลย
น้ำเขียวนี่ก็เหนียวซับนะคะ
ไปดูกล้องวงจรปิด
น้ำเปล่านี่ก็คือน้ำใจบริสุทธิ์
แอดนอแอดไนจะได้รู้ว่าใคร
กล้วยนี่ก็ทำอะไรก็กล้วยกล้วย
เอ้าแอดไนมีกล้องวงจรปิดอยู่ที่ไหนล่ะ
สาธุสาธุท่านปู่ปริกิตจงประทานความสุขความเจริญให้เขาด้วย
สาธุสาธุค่ะ
ขอให้เขาทำอะไรเขาคิดอะไรก็ขอให้สม ความมุ่งมา่ปรารถนานะคะขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนี้เศรษฐีร้อยล้าน
หาผ้าปูส่อง นาคราชแล้วน้ำตาไหล
มือสองข้างเขาจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
ซึ้งใจจริงๆค่ะลุงจิม สาธุสวยงามมากค่ะ
สี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหนเงินอยู่มุมใดแจใดก็ขอให้หลั่งไหลไฟพัดมาหาเขา <coughs> ขอให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
ชาวบ้านรำถวายเลย
ขอให้เฮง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 ตลอดชาติให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าเขาทุกวันทุกวัน
หลวงพ่อ
ร้านเขาก็ขอให้คนเข้าเหมือนหาฝนนะคะ
รอแม่
อย่าเจ็บอย่าจน
องค์ปู่ไม่ชำรุดอะไร
ให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋า
ใช่ไหมคะไม่ค่ะไม่นะ
ขอให้เขาแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันด้วยเทินทรัพย์สินเงินทอง
หน้าบ้านแอดน้อยแอดไนเหรอคะ อ้าว
ของซ้ายหลั่งไหลภัยพัดมาหา
ผ้าห่มเมื่อวานนี้ส่งให้หรือยังครับ
บ้านเขา
น่าจะส่งวันนี้นะคะคุณศักดานะคะเพราะว่าเขาก็
สาธุสาธุ
รวมยอดวันนี้นะคะน่าจะส่งวันนี้นะคะผ้าห่มค่ะ สวยงามมากค่ะแม่ผู้ใหญ่ปู่ได้เล่นน้ำนะคะเล่นจนค่ะ เล่นเยอะมากค่ะน้ำจะท่วมไปหมดแล้วนะคะ ใช่ค่ะแม่ผู้ใหญ่ป้าแตนหุ่นดีทั้งคู่เลยนะคะ
ขอให้นางสุรารัตน์เหมปะไพ
ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
บ้านเลขที่375
คือนั่งอ่านคักแท้แม่
อ้าวเจ้าว่าเอาขากล้องขึ้นนะข่อย
น้ำ
ฮะ
ก็ได้คารวะแบบนี้นะเนาะ
<laughs> เราอะ
<laughs>
อ้าวฝนตกบ่คะทางคุณ
ฝนตกแดด
ทางไหน
ส่องไปดูพ่อปู่เด้อ
องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
น้ำซองมันจะคำใส แล้วก็ส่องปู่ เอาไปดูหน่อยแม่นี่
คนหลายแท้
ประทับอยู่กกอก
นักออก เราจะอ่านบอก
ลูกหลานปู่ท่านจงเม
บอ
ไม่มีหล่น
ตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา
อย่าไปเลื่อนมันเขาจะอ่าน
ด้วยเทพเทวา ให้มา
มุมนี้คนลุกหรอคะคนหล่อ
บันด ล
องค์พ่อปู่สวยสง่าแผ่บารมีนะคะอยากให้ถ่ายถ้าอยากดูก็ คุณพี่เจ้าเขียนไอ้ พัฒนากรผิดนะคะเขียนหัวข้อเลย
ต้องเขียนให้ผิดไม่งั้นมันจะติดเลย
อ๋อเหรอ โอเคค่ะ ทำไม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เอ๋ยมือประนมน้อง